สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พระจอมทอง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ทำงานแต่เช้าเลยนะครับผม วันนี้เวลาเดิมนะครับ มาพูดคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ ทักทายได้นะครับ ทักทายกันยามเช้าครับวันนี้ วันนี้ทำงานครับ วันนี้ทำงาน นะครับ อยู่ที่ทำงานครับ สวัสดีครับ พูดอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน ลองหัดไลฟ์ หัดไลฟ์ในช่อง YouTube ครับ ไปมาสองวันสามวันแล้วครับผม ไลฟ์บ้าง วันนี้แหละหัดไลฟ์มาสองวันสามวัน พี่ๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามผมเนาะก็ติดตามผมได้เลยนะครับผมในช่องกำพล Channel นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปทุกวันนะครับ วันละสองคลิป วันละสามคลิปนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นนะครับทุกคน อาจจะเป็นคลิปสั้น ไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้ลงคลิปยาวนะครับ อาจจะไลฟ์สดบ้างนะครับ ไม่ใช่ไลฟ์สดบ้างเป็นบางวันนะครับ ก็จะไลฟ์เกือบทุกวันแหละ นะ นะครับ ทักทายได้นะครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ทักทายได้คุยได้นะครับ ตอนเช้าๆ เรามาทำงานนะครับผมอากาศดีครับ วันนี้วันอังคาร อังคารที่หกครับ อากาศไม่ร้อนมากครับผมช่วงนี้ แต่ช่วงเย็นๆนี่ฝนจะตกครับ บ่ายๆเนี่ยบ่ายประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ย ฝนก็จะตกเกือบทุกวันครับผมที่นี่ ที่สุรินทร์ครับ อืม ฝนตกเกือบทุกวัน แต่เช้าๆนี่แดดมันจะร้อนครับผม แดดจะร้อนมากช่วงเช้า แต่ว่าช่วง เย็นๆประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ถึงสี่โมงเย็นอะไรเงี้ย ฝนก็จะตก ตกหนักอยู่นะครับ เมื่อวานตก เมื่อวานตก ที่สุรินทร์ก็ตกครับ ครับ ใครอยู่พื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคน คอมเมนต์ขึ้นมาบอกหน่อยนะครับ ทานข้าวเช้าหรือยังทุกคน อย่าปล่อยให้ผมต้องพูดคนเดียวเด้อ คอมเมนต์ด้วย <laughs> หรือไม่ก็ ฝากกดติดตามนะครับผม ในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคนนะ เราก็ต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ พูดคุยกัน ทำความรู้จักกันครับ เผื่อพี่ๆผ่าน ห้องผมไปก็อาจจะแบบ ผ่านช่องผมไปอาจจะแบบเออคอมเมนต์นิดนึงสักคอมเมนต์หรือว่าสักสองคอมเมนต์อะไรเงี้ย เผื่อไม่ไปเห็นคลิปอะไรเงี้ยนะครับไปเห็นคลิปพี่ๆเห็นคลิปใช่ไหมพอเห็นคลิปเสร็จพี่ก็อาจจะแบบไป ไปคอมเมนต์ในคลิปก็ได้นะครับ ผมก็จะลงคลิปบ่อยอยู่นะครับลงคลิปเยอะอยู่ นะครับลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนลงไปเรื่อยๆ ไลค์ด้วยไลค์ด้วยนะครับผมลงคลิปไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับกับการกดใจครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมกับการกดใจให้ คุณมังกรสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณมังกรด้วยครับผม ทักทายกันยามเช้านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาไลฟ์ช่วงเช้าแหละนะครับก็ ไลฟ์ ทุกวันครับ ตอนช่วงนี้ไลฟ์สามวันติดกันแล้วหัดหัดไลฟ์ครับปกติผมไม่ได้ไลฟ์นะนะจะลงคลิปอย่างเดียว ถ้าลงคลิปนี่ ผมก็จะลงวันวันวันละคลิปนะครับแต่ไลฟ์นี่เพิ่งมาหัดไลฟ์จริงๆจังๆเนี่ย นะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นักซิ่งสวัสดีครับพี่นักซิ่ง สวัสดีครับ ผมเพิ่งมาหัดไลฟ์ได้ประมาณสามวันครับ อ่า อ่าทำอ่าทำช่อง YouTube มาประมาณสี่ปีห้าปีแล้วนะครับห้าปีครับปีที่ห้าแล้ว อืม นะครับ แล้วก็เพิ่งมาไลฟ์ไลฟ์จริง ๆ ก็ประมาณ สาม วันนี้ <chuckles> นะครับพี่มังกรผม แปด ขวบเอง อ๋อ แปด ขวบใช่ไหมครับ แปด ขวบทำไมคอมเมนต์ได้ล่ะครับ แปด ขวบก็คือเอ่อทำช่อง YouTube มา แปด เดือนใช่ไหมครับ หรือว่า แปด ปี อันนี้บอกผมด้วยเด้อ ผมนี่แหละก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเก่งทางด้านเรื่องลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เก่งทางด้านไลฟ์สดนะครับ อืม ไม่เก่งเลยนะครับ ไม่คือชอบไหม ก็ส่วนตัวก็ ชอบอยู่นะ นะครับ แต่ว่าไม่รู้ไม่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 รู้เวลา ไลฟ์ จะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่า แค่นั้นเอง ไลฟ์จะมีคนเข้ามาดูไหม จะเข้ามาให้กำลังใจไหม อืม ถ้าเกิดว่า พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้ามาให้กำลังใจนะ ผมก็จะแบบ ไลฟ์ทุกวันเนาะ อืม ก็มีประมาณนี้นะครับ พี่ๆเข้ามาก็ทักทายได้นะครับผม ตอนเช้าทำงานครับ ช่วงนี้ หยุดเมื่อวาน หยุดเมื่อวานก็ไลฟ์อยู่ครับ ไลฟ์เมื่อวาน เมื่อวานก็ไลฟ์ วันนี้ก็ไลฟ์ อืม จะไลฟ์ทุกวันครับเพื่อนๆ พี่ๆ ไลฟ์ทุกวันแหละ ถ้าเกิดว่าผมไลฟ์ทุกวันก็พี่ๆก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้นะครับ คุยกันได้นะครับทำความรู้จักกันได้ พี่ๆอยู่ที่ไหนกันครับ ผมอยู่สุรินทร์เด้อ นะฮะจะลงคลิปประมาณแบบว่าคลิปบ้านๆนะครับ คลิปแบบ ยังไงอ่ะ คลิปบ้านๆ คลิปแบบ กินเที่ยวอะไรประมาณนี้อืมไม่ใช่เที่ยวกลางคืนนะ กินเที่ยวธรรมดานี่แหละนะฮะ ขอบคุณครับพี่มังกรนะครับ พี่มังกรอยู่ประเทศอะไรเนี่ยกัมพูชาเหรอ อืม ประเทศไทยหรือว่าประเทศกัมพูชา อืม อยู่ไทยใช่ไหม เออคนไทยคนกัมพูชา ก็รักกันได้นะครับทุกคนนะครับ เราเป็นพี่น้องกันเนาะคุยกันได้นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ บางทีอาจจะมีข่าวประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะครับผม ที่ปราสาทเลยนะปราสาทตาตาเมืองธมเนาะเออ นะครับ ผมก็คนสุรินทร์ผมก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับปราสาทตาเมืองธมอ่ะอืม เขาก็จะมีข้อพิพาทกัน นะครับ แต่ก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายครับผม นะครับไม่อยากเอาการเมืองมาพูดนะครับทุกคน นะจริงๆแล้วผมก็อยู่คนสุอ่าผมก็เป็นคนสุรินทร์เนาะนะครับอยู่สุรินทร์ อ่าอยู่ใกล้ๆกับเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าปราสาทตาเมืองธมจากบ้านจากบ้านผมไปปราสาทเนาะอยู่ที่ประมาณห้าสิบโลอะ ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับทุกคน อ๋อพี่มังกรอยู่มุกดาหารเออมุกดาหารมีที่เที่ยวเนี่ยผมเคยไปนะมุกดาหารเนี่ยเออ มุกดาหารผมเคยไปเที่ยวครั้งครั้งหรือสองครั้งนี่แหละนะครับ อ่าไป เที่ยวเรียกว่าอะไรนะตรงไหนนะสะพานหรือเปล่าสะพานไทยไทยลาวเนาะอืมผมเคยไปนะ อืมไปสองรอบครับอืมที่มุกดาหาร อืมไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ ไปขึ้นเขา อ่าเขาเรียกว่าเขาอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วเป็นอุทยานนะครับอืมอุทยาน อุทยานอะไรสักอย่างนี่แหละเออผมไปหลายปีเนาะเกือบสิบปีแล้วนะอุทยานที่เราจอดรถตรงอุทยานใช่ไหมเราก็สามารถเดินไปได้อะเดินเดินไปไกลมากนะครับเดินเข้าป่าเออ มันจะเป็นเขาเดินขึ้นพอขึ้นไปมันก็จะเป็นวัดนะฮะวัดวัดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเหมือนกุฏิอะไรเงี้ย ไม่เชิงว่าวัดนะครับเป็นเหมือนที่พักสงฆ์อะไรเงี้ย นะครับอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะว่าตรงตรงตรงไหนเพราะว่าตอนนั้นผมไปมุกดาหารไปประมาณสองวันสามวัน เพื่อนพาไปเที่ยว นะครับ เพื่อนพาไปเที่ยวหลายที่เลยนะครับ พอพาไปเที่ยวเสร็จก็ขับรถกลับหลงนะครับหลงทาง <chuckles> เออนะ นานแล้วนานแล้วครับผมนะฮะ ทุกวันนี้มี จี พี เอส ก็หลงได้ครับทุกคนหลงได้อืม มุกนามุกดาหารมีที่เที่ยวเยอะนะ อืม สาวสวย มุกดาหารน่ะอืม อาหารก็แซ่บอืม กับข้าวก็อร่อยนะครับอืมที่นั่นนะครับมุกดาหาร แล้วก็ไปกินหมูกระทะเออหมูกระทะก็อร่อยนะครับเพื่อนพาไปกินหมูกระทะ อืมหมูกระทะที่มุกดาหารครับใกล้ๆกับอ่า ฝั่งมิตรภาพไทยลาวอ่ะเออฝั่งข้ามแดนอ่ะอืมนะครับผมก็เคยไป เออถ้าไปก็ไปหลายที่เลยนะครับแต่จำไม่ได้ว่าไปตรงไหนบ้างนะครับเพราะไม่ใช่ถิ่นตัวเองเนาะ ถ้าถิ่นตัวเองอาจจะคงจะรู้นะครับอันนี้ผมอยู่สุรินทร์อ่ะถ้าถ้าถ้าสุรินทร์ผมรู้จักหมดนะ ที่เที่ยวสุรินทร์เนี่ยก็มีที่เที่ยวหลายที่นะครับแต่ถ้ามุกดาหารนี่ผมไปแค่จุดเดียวเนาะ อืม นะสวัสดีครับทักทายได้นะครับผม นะ ใครมาเที่ยวสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะมาหาเด้อแวะมาเที่ยวมา มาทักทายกันได้นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวพาขี่ช้างนะครับสุรินทร์มีช้างนะฮะช้างใหญ่ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามนะครับร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม นะครับอร่อยทุกจังหวัดใช่ครับแต่ว่า อ่าผมนี่ไปที่มุกดาหารเนาะคือประทับใจสาวมุกดาหารด้วย <laughs> สมัยตอนเป็นวัยรุ่นนะครับอืมสาวสวยมุกดาหารแล้วก็กับข้าวอร่อยอย่างเงี้ย ที่สุรินทร์ก็สวยนะสาวที่สุรินทร์ก็สวย สาวมุกดาหารก็สวยอืมนะพี่มังกรนะพี่มังกรจะมาสุรินทร์ถ้ามาสุรินทร์ก็ แวะมาเที่ยวหมู่บ้านช้างได้นะหมู่บ้านช้างก็จะมี เอ่อขี่ช้างนะครับไม่ใช่ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับ <laughs> ขี่ช้างเฉยๆเนี่ยขี่ช้างชมสวนอะไรเงี้ยนะครับผมมีการแสดงช้างอืม มีการแสดงช้างด้วย แล้วก็มีหมู่บ้านทอผ้าไหมเออใครอยากจะรู้ว่าหมู่บ้านทอผ้าไหมมีตรงไหนบ้างนะครับอืมกี่ตะกอบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม นั่นแหละ อืมมาเที่ยวได้แล้วก็มีห้วยเสนงนะครับห้วยเสนงก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับอีกอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้เขาปรับปรุงนะครับผมทางด้านของ กิจกรรมทางน้ำนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมี มีกิจกรรมทางน้ำด้วยเยอะเลยนะครับผมที่สุรินทร์นะครับอืมมา search ดูใน Google ได้เลยครับผม อืม มีคนมาแล้วหนึ่ง <laughs> มีคนมาแล้วหนึ่งใครครับผม อ่าพี่มังกรใช่ไหมพี่มังกรติดตามภาคภูมิด้วยนะติดตามกันหรือยังครับผมยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์แบบนี้ทุกวันเนาะ มาพูดคุยกันนะครับผมทักทายกันนะครับ เออช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อหน้าใกล้จะหน้าฝนแล้วครับทุกคนนะครับ ร้อนก็ไม่ค่อยร้อนแล้วตอนเนี้ย จะร้อนช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นเย็น เย็นเย็นบ่ายๆนะครับเออช่วงช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายสามโมงหรือสี่โมงเย็นประมาณนี้ฝนก็จะตกครับ อืมนะ ขอบคุณมากเลยนะครับอย่าลืมติดตามภาคภูมิด้วยเด้ออย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับพี่นะครับให้กำลังใจกันได้นะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์คลิปผมด้วยเด้อทุกคนนะครับสู้ๆครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับผม เนี่ยผมเพิ่งไลฟ์จริงๆจังๆแค่สองวันสามวันนี้นะ ปกติก็จะลงคลิปนะครับลงคลิปทุกวัน นะครับวันละคลิปวันละสองคลิปนะครับ ในช่อง YouTube นะแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะผมก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับผมนะครับ อะไรที่มันมีรายได้แล้วก็ลงช่องนั้นนะอันไหนที่มันไม่มีรายได้เข้ามานะครับก็ ก็ ก็ ก็เราก็ไม่ต้องลงอะไรเงี้ยลงอะลงได้แต่ว่าพูดถึงว่าเรา เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็เหมือนช่อง YouTube ผมนี่แหละอืมช่อง YouTube ผมก็สร้างรายได้ได้แล้วนะครับผม เพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้เมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเองนะครับทำมาสี่ปีเข้าปีที่ห้า นะครับ ตอนแรกว่าจะเลิกแล้วนะครับว่าจะไม่ทำแล้วเพราะมันผ่านกฎยากมากนะครับ สี่หมื่นชั่วโมงอ่ะเออเนาะสี่หมื่นชั่วโมง หนึ่งพันผู้ติดตามอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี้ผมก็สามารถที่จะแบบผ่านกฎมาได้เนาะ <laughs> ผ่านกฎได้มาประมาณปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งรับรายได้มาสามครั้งนะครับอืม รับรายได้ไม่เยอะนะครับผมอืม เพราะว่า หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ หนึ่งร้อย เหรียญเขาจะตัดให้เราทุกรอบ ทุก ทุก หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ บางครั้งก็ได้ประมาณสัก ร้อยสิบเจ็ด เหรียญอะไรเงี้ย เขาก็ตัดให้เราแล้ว เขาก็โอนเข้าบัญชีเราเงี้ยนะครับ แต่ แต่ละเดือนเนาะ อ่า เดือนนี้น่าจะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภานะครับ ก็ตัดยอดแล้วนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ผมทำงานประจำไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่มังกรนะครับ ขอบคุณมากเลยพี่ชาย นะครับ ก็มาให้กำลังใจกันได้ทุกวันเลยพี่เด้อ คุย คุยกันทุกวันนะครับ มีอะไรก็คุยกัน มีอะไรก็ เอ่อ ทักทายกันได้นะครับผม นะครับ เขาบอกว่า ผมไม่ได้ ผมไม่ใช่เป็นคนถือตัวหรือว่าอะไรนะพี่นะ อืม ก็พี่ๆให้กำลังใจผมเนาะนะครับ พวกผมได้รายได้จากพี่ๆกันนี่แหละนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์ผมนะครับ อ่า ถ้าเข้ามาดูไลฟ์ผม ผมก็จะสามารถมีรายได้นะครับ ผมต้องให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติคนดูนะครับ ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องให้เกียรติคนดูนะครับ ทำคลิปสนุกสนานนะครับ หรือไม่ก็ทำคลิปแบบขำขันนะครับ แต่ก็ไม่เกินเลยเนาะนะครับ เรียกผมว่าน้องก็ได้ครับ อ๋อ เรียก เรียกผมว่าน้องก็ได้ครับ อ๋อ ครับผม ผมอายุ สามสิบสี่ เด้อนะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้แหละนะครับ อืม นั่นแหละ ก็ ก็พยายามทำคลิปเนาะ ทำคลิปลงทุกวันนะครับ แต่ว่าผมต้องให้เกียรติคนดูนะครับ ผมให้เกียรติคนดูหมายความว่าเวลาทำคลิปนะครับ อ่า อาจจะแบบว่าพี่ๆอาจจะมีขำบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นดราม่าจะไม่มีนะครับผม คุยกันเรื่องการบ้าน อ่า การบ้านการ การเมืองจะไม่มีนะครับ อ่า จะมาคุยกันแบบนี้แหละ อ่า คุยกันแบบสนุกสนานนะครับผม นะครับ แล้วก็ติดตามผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไป อ่า คอมเมนต์คลิปนะครับผม นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามผมก็พี่ๆก็สามารถติดตามผมได้นะครับผม ซับ อ๋อ ผมจะดูคลิปพี่ทุกวันเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่กรณ์นะครับ พี่กรณ์ขอบคุณมาก พี่ก็สามารถเข้าไปดูคลิปผมได้เลยนะครับผม นั่นแหละ อ่า ก็ยินดีนะครับ ยินดีทำความรู้จักทุกคนนะครับ ใคร ผมก็เนี่ยพยายามที่จะแบบว่าเออสื่อสารกับพี่ๆกันนะครับ บางทีพี่ๆอาจจะไม่รู้จักภาค อ่า ยังไม่รู้จักผมเนาะนะครับ ที่จริงชื่อภาคภูมินะครับผม นะครับ ใน ในแอป ในแอปดำก็มีนะครับ ชื่อกำ อ่า ชื่อภาคภูมิ ภาคภูมินะ นั่นแหละนะ อันนี้ก็ อันนี้คือผมมาไลฟ์ในช่อง ช่องแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมไปไลฟ์ในช่องดำผมไลฟ์ทุกวันนะครับ ผม สามทุ่มจนถึงห้าทุ่ม เออ จะไลฟ์ดึกหน่อยนะครับ อ่า ไลฟ์รับของขวัญอะไรเงี้ยนะฮะ อืม ตอนกลางคืนก็เพื่อนเยอะอยู่นะครับ แต่ช่วงกลางวันนี้ผมก็ใช้เวลาว่างนะครับ จากที่ไม่มีลูกค้านะครับ ผมก็ เอ่อ เนี่ย มาไลฟ์นะครับ พี่ลง YouTube ได้ไหมครับ ผมจะรอดู อ๋อ ลงได้ครับ อ่า ลง ลงได้ครับ ผมก็ลงทุกวันอยู่แล้ว แต่วัน วันนี้ยังไม่ได้ลงนะ วันนี้มาไลฟ์ก่อนนะครับ ไลฟ์ก่อน เดี๋ยวอาจจะมีคลิปลงอยู่แล้วครับผม เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีสต็อกอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ผมต้องมี ต้องมีสต็อกอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า คลิป อืม ประมาณเนี้ย เมื่อวานวันหยุดครับ เมื่อวานไม่ได้มา ไม่ได้มาทำงานเนาะ ไม่ได้มาทำงานก็เลยแบบว่า อยู่บ้านก็เลยทำคลิปซะหน่อยนะครับ ทำ ไม่กี่คลิปหรอกนะครับ อยู่บ้านทำคลิปสองคลิปประมาณนี้นะครับ ก็รอชมเนาะทุกคนเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดใจนะครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามผมด้วยนะครับทุกคนในช่อง YouTube อืม ถ้าเป็นช่องแดงนะครับ อ่า อ่า ช่องแดง TikTok อ่ะ เออ ก็ ก็ชื่อภาคภูมิ ภาคภูมินะทุกคน อันนั้นมีผู้ติดตามอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่น กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแอปแดงเนี่ย YouTube เนี่ยก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ มันทำระยะเวลามา สี่ ปีเข้าปีที่ห้านะครับ แล้วก็มี คลิปบางคลิปนะครับ ก็มี สองล้านวิวก็มี ล้านวิวก็มีนะครับผม สองแสน สามแสน วิวก็มี นะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามีเยอะประมาณนี้นะครับ เราก็แบบว่า เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับ รายได้เราได้จากคลิปเนาะนะครับ ได้จากโฆษณาด้วยอะไรด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะลงให้ดูเนาะทุกคนนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตาม นะครับ ติดตามคลิปผมด้วยเด้อทุกคนนะครับ อาจจะทำคลิปตลกบ้างนะครับ คลิปเฮฮาปาร์ตี้บ้าง คลิป แนว แนวกินแนวเที่ยวบ้างทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ถ่ายนะครับบรรยากาศนะครับ แต่ละที่เนาะ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ผมไปละฝากลงไลฟ์สดกับ YouTube ให้ผมทุกวันนะครับ ผมจะมาดูทุกวันขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณมังกรขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายนะครับ เข้ามาพูดคุย นะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวจะค่อยเจอกันนะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ ไลฟ์ทุกวันนี้แหละ อืม นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คุณมังกรนะครับ พี่ๆคนไหนที่อ่า อ่ายังไม่ติดตามผมเนาะก็สามารถติดตามผมได้เลยนะครับผมนะครับ ใครที่ทำงานอยู่นะฮะก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับทุกคน ผมก็ทำงานมีความสุขนะวันนี้ ไม่มีลูกค้า ขายอะไร บางคนก็ถามว่าขายอะไร ขายเครื่องซักผ้าครับ ขายตู้เย็น ขายแอร์นะครับ พูดถึงหน้าแอร์หน่อยครับ หน้าแอร์ปีนี้เงียบมาก อืม ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะครับ บ๊ายบายครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณมังกร บ๊ายบายครับ โชคดี โชคดีครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยววันไหนผมไลฟ์อีกก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจอีกเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ฝนตกนะครับ อืม แต่มุกดาหารฝนน่าจะตกนะช่วงนี้ ใช่ไหม นะฮะ แต่ที่สุรินทร์นี่ ตกทุกวันเลยนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับ อืม เนี่ยครึ้มมาอีกแล้วไม่แน่นะฮะ เนี่ยเสียวๆอยู่ เมื่อวานฝนตกหนัก อืม นะ เมื่อวานฝนตกหนักมากนะ วันนี้อาจจะแบบว่า นั่นแหละ ช่วงเย็นๆหน่อยแหละนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่ แต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับทุกคน อืม บรรยากาศนะครับ ด้านในร้านนะครับ วันนี้ทำงานอยู่นะครับ ผมทำงานในร้านนะครับ ยี่ห้อเบโก้ นะครับ อย่าลืมกด กดไลค์ให้ผมด้วยเด้อทุกคนเด้อนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องกำพล Channel ด้วยครับ ฝากกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันเนาะ นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจผมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูกัน นะครับ ก็คือสร้างปฏิสัมพันธ์แหละทุกคนนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้จักผมเนาะ บางที บางคนเขาก็รู้จักแล้วเงี้ย บางคนเขาก็ยังไม่รู้จักเขา บางทีมาเจอผ่านมาเจอไลฟ์สดเนี่ย อืม เขาก็อยากทำความรู้จักแหละนะครับ พอทำความรู้จักเสร็จก็ อ่า อาจจะแบบว่าไปติดตามคลิปอะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็ได้เพื่อนไปอีกนะครับ อืม เราไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมทุกคนนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ เวลาเราทำอะไรแต่ละอย่างนะครับ เหมือนภาคภูมิเนี่ย มาไลฟ์สดเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีคนติดตามหรือเปล่า หรือว่าจะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่า นะครับ อืม อ่า ก็อย่าคิดไปก่อนครับทุกคนนะครับ บางคนคิดไปก่อนแล้วว่า เออ ไลฟ์สดไม่มีคนดูหรอก ลงคลิปไม่มีคนดูหรอก แค่คนสองคนดูก็ดีใจแล้วครับทุกคน อืม ไม่ต้องมีเป็นร้อย ไม่ต้องมีเป็นพันครับ เออ มีแค่คนสองคนเข้ามาคอมเมนต์น่ะ เข้ามาแบบ อ่า มาคอมเมนต์เราก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ อืม อืม นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทักทายกันนะครับ ทักทายกัน มีอะไรก็ทักทายกันคุยกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลง ลง ลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันครับผม บ๊ายบาย